ช่วงนี้อากาศบ้านเราก็ร้อนมากนะครับ วันนี้ผมเลยจะพาทำมินิแอร์เคลื่อนที่นะครับ ใช้งานง่ายพกพาสะดวกและก็ทำก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องratbangna Channel นะครับ ช่วงนี้อากาศบ้านเราก็ร้อนมาก วันนี้ผมเลยจะพาทำมินิแอร์เคลื่อนที่ใช้งานง่ายพกพาสะดวกและก็ทำก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ สำหรับวันนี้การ DIY แอร์เคลื่อนที่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อุปกรณ์หลักๆที่เราจะใช้ นี่ตัวท่อผมใช้ตัวท่อเก่า หรือท่านใดจะหาเป็นกล่องโฟม หรือจะอะไรก็ได้ที่มันสามารถเก็บความเย็นได้หน่อยนะครับ ความร้อนมันไม่แทรกซึมเข้าไปได้ มี heat sink นะครับ มีพวกชุดเพลเทียนะครับนี่ตัวนี้แผ่นทำร้อนทำเย็นครับ นี่พัดลม 12 โวลต์ตัวเก่า ปั๊มน้ำตัวเล็กครับ แล้วก็แหล่งจ่ายไฟ 12 โวลต์ ถ้าใครไม่มีก็ลองดูเป็นพวก switching นะครับ switching ก็ตัวละ100กว่าบาทเองนะครับ ตัวละ100 200 ก็สามารถหาซื้อได้เลยครับ เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูแผ่นในนี่ชุดเพลเทียกันนะครับ ว่าในซองจะมีอะไรมาให้ครับ อันดับแรกตัวนี้นะครับ แผ่นที่บอกนะครับเพลเทียครับ ก็แผ่นทำร้อนเย็นครับ ฝั่งหนึ่งก็จะร้อนนะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเย็น โดยการถ่ายเทอุณหภูมิครับ ฝั่งหนึ่งดูดอุณหภูมิเพื่อระบายความร้อนให้อีกฝั่งครับ อีกฝั่งถ้ายิ่งระบายความร้อนได้ดีเท่าไหร่ครับ ก็จะทำให้อีกฝั่งหนึ่งเย็นมากเท่านั้นครับ อุปกรณ์นะครับ วันนี้ที่จะใช้นี่ภายในซองนะครับ ชุดนี้อยู่100 กว่าบาทครับ ผมไปซื้อที่บ้านหม้อมาครับ นะครับ หลักการทำงานครับ ปกติฝั่งหนึ่งเย็นนะครับ หรือร้อนเราก็จะแปะที่ heat sink นะครับ heat sink ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเพื่อจะมาระบายความร้อนก็ได้ จะไปเอาความเย็นก็ได้หรือความร้อนก็ได้นะครับ วันนี้เราจะทำแอร์เคลื่อนที่ใช่ไหมครับ วันนี้เราก็เลยจะเน้นใช้ฝั่งเย็นกันนะครับ โดยหลักๆเลยนะครับ ที่จะเห็นเนี่ยฝั่งตัวเลขนะครับ จะเป็นฝั่งเย็นครับ ฝั่งนี้จะร้อนครับ เนี่ยถ้าต่อไฟแล้วจะเห็นเลยว่า ฝั่งนี้อุณหภูมิจะค่อยๆลดลง ฝั่งนี้อุณหภูมิจะค่อยๆเพิ่มขึ้นครับ ในซอง แล้วก็มีซิลิโคนให้ซิลิโคนตัวนี้เพื่อเวลา ก่อนแปะเราจะทาครับ เพื่อกระจายความร้อนได้ดีเลยครับ ส่งผ่านความร้อนได้ดี ถ่ายเทความร้อนได้ดี นี่ตัวนี้เป็นหล่อเย็นด้วยน้ำครับ หรือระบายความร้อนด้วยน้ำ แปะฝั่งหนึ่งนะครับนี่อย่างนี้ สมมตินะครับฝั่งนี้เป็นตัวเย็นนะครับเราก็แปะผ่านนี่ฝั่ง heat sink นะครับ ฝั่งนี้เอาไว้ระบายนะความร้อน เนี่ยฝั่งนี้ก็จะเย็นขึ้นเรื่อยๆนะครับฝั่งนี้มันก็จะถ่ายเทความร้อนออกไปโดยการเอาน้ำไหลผ่านนะครับข้างในจะเป็นซิงค์นะครับภายในตัวนี้จะเป็นซิงค์ ระบายความร้อนครับน้ำไหลผ่านตรงนี้ปุ๊บมันก็จะดูดความร้อนนะครับระบายความร้อนปุ๊บยิ่งระบายดีเท่าไหร่ฝั่งนี้ก็จะยิ่งเย็นเท่านั้นครับเราก็จะใช้ตัวนี้แหละครับ นี่ให้ลมเป่านะครับเหมือนหลักการเหมือนแอร์บ้านทั่วไปผ่านตัวรังผึ้งความเย็นนะครับผ่านคอยล์เย็นตัวนี้ก็เหมือนเป็นคอยล์เย็นตัวหนึ่งเลยครับเราทำให้ตัวนี้เป็นคอยล์เย็นปุ๊บลมผ่านเข้าไปก็กลายเป็นแอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำต่อไปว่าจะทำอะไรบ้างครับอธิบายอย่างเงี้ยถ้าคนไม่เคยรู้จักไอ้พวกตัวพวกนี้เลยจะงงแต่เดี๋ยวเราไปประกอบร่างกันเดี๋ยวออกมาหน้าตาเป็นยังไงอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆเข้าใจไปพร้อมๆครับสำหรับคนที่ไม่เป็นเลยนะครับถ้าคนที่เป็นเนี่ยดูแป๊บเดียวก็รู้หลักการแล้วไม่ยากนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะเดี๋ยวผมลองต่อให้ดูก่อนครับว่ามันเย็นจริงไหมร้อนจริงไหมนะครับ มาดูกัน เดี๋ยวผมจะต่อไฟนะครับ นะครับเห็นไหมครับ โอ้ร้อนจีเลย นี่อันนี้เนี่ย18นะครับอุณหภูมิลดนะครับดูฝั่งนี้นะครับ นี่อุณหภูมิสูงขึ้นนะครับสูงขึ้นเลย ดูฝั่งนี้ ตอนนี้มันตีกลับแล้วเพราะมันระบายไม่ทันนะครับ ถ้าความร้อนระบายไม่ทันมันจะตีกลับเข้าฝั่งนี้นะครับเราเลยต้องมีฮีทซิงค์นะครับเพื่อระบายความร้อนออกยิ่งออกเร็วเท่าไหร่นะครับฝั่งนี้อุณหภูมิก็จะลดเร็วเท่านั้นนะครับ เนี่ยความร้อนมันตีกลับมาแล้วนะครับ ถ้าเปิดไว้นานๆเงี้ยมีโอกาสเสียนะครับถ้าไม่มีการระบายความร้อนนะครับ เนี่ยมันตีกลับเท่ากับสองข้างเท่ากันแล้ว เนี่ยร้อนร้อนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการประกอบกัน เอาซิลิโคนป้ายบางๆนะครับ แล้วเราก็มาดูฝั่งอันนี้ผมจะใช้2แผ่นนะครับ เพื่อให้มันเย็นเร็วนะครับเย็นเร็วเย็นนาน เราก็ดูฝั่งที่มันเย็นนะครับสร้างความเย็นแล้วก็แปะ ต่อไป ตอนนี้ผมจะระบายความร้อนด้วยน้ำครับ ผมก็เลยใช้ตัวนี้ ตัวซิงค์ระบายความร้อนด้วยน้ำ เดี๋ยวเราก็แปะไปเหมือนกันครับ เราแปะซิงค์เสร็จ ตัวบนซิงค์นะครับเราก็จะใช้ตัวนี้ เพื่อระบายความร้อนด้วยแล้วก็เพื่อยึดน็อตด้วยนะครับ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวขอทำแป๊บนึงนะครับพอดีมันติดสายยางด้วย จะมาใส่สายยางที่หลังมันจะใส่ลำบากครับเพราะตรงนี้มันแคบถ้าเราวางใช่ไหมครับนี่ มันแคบนิดนึง ผมก็เลยเนี่ยเดี๋ยวขอตัวใส่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวประกอบเสร็จนะครับเดี๋ยวจะมาให้ดูหน้าตาเป็นยังไง หลังจากที่ต่อแล้วนะครับประกอบเสร็จหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ แผ่นเพลเทียร์อยู่ตรงกลางนะครับนี่แล้วก็ซิลิโคนครับ นี่ตัวนี้ซิงค์ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับและตัวบนก็เป็นซิงค์นะครับระบายความร้อนด้วยลมอีกทีหนึ่ง และข้างล่างครับก็เป็นซิงค์แต่ซิงค์ด้านล่างตัวนี้เราจะเอาไว้ทำความเย็นครับ ก็เหมือนถ้าเทียบก็เหมือนในฝั่งนี้นะครับเป็นคอยเย็นนะครับถ้าเทียบกับแอร์นะครับฝั่งนี้คอยเย็นฝั่งนี้คอยร้อนนะครับช่วยระบายความร้อนนี่เครื่องนี้นะครับ แต่อันนี้ผมเสริมมาหรือท่านใดนะครับถ้ามันจะมีตามในเน็ตอยู่ที่จะมีซิงค์ระบายความร้อนด้วยลมนะครับแต่เป็นตัวใหญ่นะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่พอดีวันนี้มันมาเป็นชุดเลยนะครับพอดีผมเจอแล้วมันเห็นมาเป็นชุดเลยก็เลยใช้ตัวนี้ก็ได้เพราะระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับก็ใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งใส่ท่อนะครับ นี่นะครับเราก็ นี่วาดรูปนะครับเดี๋ยวจะเจาะ เนี่ยเราก็เจาะรูครับ เจาะรูให้เป็นเนี่ยให้ตัวซิงค์ความเย็นครับระบายความเย็นได้ให้ลงมาอยู่ภายในท่อนะครับเดี๋ยวเราไปเจาะท่อกันต่อก่อน เราไปเจาะท่อมาเรียบร้อยนะครับ นี่เดี๋ยวซิงค์นะครับเราก็ใส่ไปเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ นะครับอยู่นี้แล้วเราก็จะมีลมเป่านะครับแผงนี้เป็นสร้างความเย็นจะเย็นมากเย็นน้อยอยู่ที่การระบายความร้อนนะครับถ้าระบายความร้อนได้ดีนะครับถ้าเราระบายความร้อนได้ดีหรือระบายความร้อนได้เร็วนะครับยิ่งเร็วนะครับมันก็จะสร้างความเย็นได้เยอะนะครับ คล้ายๆกันครับคล้ายๆหลักการเดียวกับแอร์ นะมันจะมีแผงสร้างความเย็นนะครับปึ๊บแล้วก็มีลมเป่าผ่านนะครับก็จะออกมาเหมือนแอร์เลยครับ นี่คือแอร์เคลื่อนที่มินินะครับ หน้าตาจะประมาณนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาเราก็ค่อยๆเริ่มประกอบกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวประกอบพัดลมก่อน พัดลมตัวนี้ผมเหลือใช้นะครับ แต่ถ้าได้พัดลมมาให้มันเต็มหน้าตัวนี้เลยได้ยิ่งดีนะครับหรือมีความแรงหน่อยก็ยิ่งดีนะครับแต่พอดีนี่ตัวนี้ผมหาได้พัดลมเหลือใช้มา ตัวนี้ไม่เต็มหน้า แต่เราจะต้องหาอะไรอุดเนี่ยนะครับ มันจะได้ไม่มีอากาศความร้อนเข้าไปนะครับปะปนเข้าไป อุดเสร็จแล้วก็ยิงกาวนะครับให้มันผ่านลมผ่านตรงนี้ตัวเดียวนะครับ แล้วก็จะได้เป่าแผงคอยล์เย็นของเราอย่างเดียวนะครับให้ออกมา ไปดูกัน ก่อนจะไปติดกาวพัดลมนะครับ มาดูซิงค์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ชุดนี้นะครับไอชุดนี้ผมมีต่างหากนะครับที่วันนี้ผมซื้อมาได้นะครับก็จะเป็นชุดใช่ไหมครับที่เราเห็นจะมีพัดลมมีน็อตมีซิงค์อะไรให้แต่เป็นซิงค์ตัวเล็กนะครับแล้วก็มีแผ่นเพลเทียนะครับอยู่100 กว่าบาทนะครับต่อชุดนะครับ1ชุด100 กว่าบาท ผมใช้2ชุดนะครับก็ยังไม่ถึง300นะครับประมาณเกือบ300และแผ่นตัวนี้นะครับแผ่นโฟมนี่ตัวนี้ กันความร้อนนะครับนะกันเพื่อป้องกันอุณหภูมินะครับนะสำหรับแผ่นเพลเทียนะครับ เดี๋ยวเราจะติดพัดลมเพิ่มก็ได้ครับติดพัดลมต่อนี่นะครับเพื่อระบายซิงค์อีกที อย่างที่บอกยิ่งระบายดีเท่าไหร่ความเย็นมันก็ยิ่งสร้างความเย็นเท่านั้นไม่ยุ่งยากครับซิงค์ตัวล่างสร้างความเย็น แล้วก็มาแผ่นเพลเทียนะครับแปะเข้าไป แต่ต้องดูฝั่งด้วยนะครับฝั่งเย็นเราจะใช้ฝั่งไหนนะครับ ฝั่งไหนให้เป็นสร้างความเย็นฝั่งไหนสร้างความร้อนเนี่ยเราทำอย่างเงี้ยเราจะใช้ได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะครับหรือเราทำลดอุณหภูมิน้ำนะครับเหมือนในตู้ปลาใช่ไหมครับเราก็สลับแผ่นนะครับ ให้ความเย็นมันมาโดนนี่ตัวนี้ซิงค์ระบายความร้อนด้วยน้ำเขานะครับ ก็กลับแผ่นกัน มันก็ใช้ได้นะครับก็จะทำให้น้ำเย็นฝั่งนี้เราก็หาพัดลมตัวใหญ่มาระบายนะครับ เนี่ยก็ทำก็กลับมาแล้วครับใช้ได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะครับสำหรับแผ่นเพลเทียตัวนี้ ไม่ยุ่งยากนะครับง่ายมากเลยเนี่ยลองไปดูนะครับที่บ้านหม้อมีนะครับราคาถูกด้วยหรือตอนนี้ในพวกอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตก็มีไอ้พวกช้อปปิ้งออนไลน์อะไรพวกนี้ก็มีครับลองหาดูนะครับสร้างไม่ยากนะครับต้นทุนก็หลักร้อยครับ ทำตัวนี้เราได้แล้วเดี๋ยวเราก็ยิงกาวให้แน่น ยิงกาวตัวนี้แน่นเสร็จก็ไปแปะกับปากท่อ นี่ อันนี้ในคราวนี้แปะอย่างนี้นะครับ มันก็จะดูดลมโดยตรงผ่านพัดลมอย่างเดียวก็ทำให้ลมแรงด้วยลมเป่าโดนซิงความเย็นอย่างเดียวนะครับ หลังจากที่ประกอบเรียบร้อยหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราหาแท่นวางครับ นี่นะครับภายใน เดี๋ยวไปดูกันครับว่าสามารถใช้งานได้จริงไหมครับ หลังจากที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อย นี่เราติดฐานเพิ่ม หน้าตาก็จะประมาณนี้ แล้วปลายสาย ฝั่งหนึ่งนะครับไว้ให้น้ำไหลออก อีกฝั่งหนึ่งต่อเข้าปั๊มตัวเล็กนะครับที่เราเห็นไว้ตอนแรก ที่มีปั๊มตัวเล็กไว้ทำไม ส่วนใครที่จะไม่ระบายความร้อนด้วยน้ำเราก็เปลี่ยนเป็นตัวพัดลมตัวใหญ่นะครับเป็นซิงค์ตัวใหญ่เนี่ยถ้าผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับเป็นซิงค์ตัวใหญ่แบบนี้ครับ ก็ได้เหมือนกันครับเดี๋ยวเราไปทดลองกันว่าจะลดได้มากได้น้อยขนาดไหนครับ น้ำเปล่านะครับ จมลงไปเลย ฝั่งหนึ่งก็จุ่มไปฝั่งหนึ่งก็เนี่ย ไว้น้ำหมุนวนนะครับเพื่อระบายความร้อน เรามาดูกัน เดี๋ยวเราลองเทสน้ำก่อนว่ามันหมุนวนไหม ก่อนจะเปิดตัวทำความเย็นครับ น้ำมาแล้ว วนครับใช้ได้อยู่ เดี๋ยวรอน้ำให้มันเต็มระบบแป๊บหนึ่ง ถ้าเต็มระบบแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดทำความเย็นครับ น้ำเต็มระบบเรียบร้อย เดี๋ยวมาทดสอบเสียบปลั๊กทำความเย็นกันนะครับ เดี๋ยวลืมเดี๋ยวผมติดพู่ตรงนี้ก่อนเวลาลมมาจะได้ดูชัดๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ติดพู่เรียบร้อยเวลาลมมาจะได้เห็น และน้ำ ก็เต็มระบบแล้วนะครับ น้ำก็ไหลอยู่ เดี๋ยวเราเตรียมตัวจะมาเปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบแล้วจะเสียบพัดลม นี่นะครับลมออกแล้วนะครับ ลมออกมาแล้ว พัดลมทำงานนะครับ เดี๋ยวดู อากาศนะครับวันนี้35กว่านะครับ วัดหน้าพัดลมนะครับก่อนเข้า เดี๋ยวมาดูกัน ผมจะวัดในท่อนะครับ ในท่อไม่มีอะไรนะครับ นี่ผมจะวัดในท่อ เนี่ยอุณหภูมิเริ่มลงแล้ว อุณหภูมิก็ลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าเปิดไว้สัก5นาทีเนี่ยจะเห็นเลยเห็นชัดเลยว่าอุณหภูมิลงไปเยอะนะครับ ลงมาแล้วนะครับนี่ 29.5 แล้วลงไปเรื่อยๆ วันนี้ที่เห็นนะครับอุณหภูมิข้างนอกนะครับโดยรอบ 35.5 นะครับนี่ลงไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเย็นเลยออกมาเย็นเลยนะครับ เย็นเป็นแอร์เลยนะครับ นะถ้าเราทำเป็นตู้ใหญ่อะทำเป็นตู้ใหญ่ใช้พัดลมใหญ่นะครับมันก็จะยิ่งเย็นนะครับลมก็ออกมา นี่ลมออกมาเย็นเลยนะครับ เนี่ยอุณหภูมิก็ลงเรื่อยๆถ้าเปิดก็ลงเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้วัดด้วยนะครับ อันนี้ผมยิงที่ตัวทำความเย็นเลยนะครับ อุณหภูมิลดเหลือ15แล้ว หน้าร้อนๆอย่างนี้นะครับทำ โอ้อยู่สบายนะครับ นี่เป็นแอร์ สำหรับตัวนี้ไม่ต้องใช้น้ำแข็งนะครับ เราทำแบบนี้สามารถระบายความร้อนด้วย2วิธีนะครับทั้งลมนะครับไอที่เป็นตัวซิงตัวใหญ่แล้วก็เป็นแบบน้ำแบบผมนะครับของผมในน้ำด้วยแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับตัวลมด้วยช่วยๆกัน เนี่ย อุณหภูมิลงเรื่อยๆนะครับ ได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคเลย เนี่ยไปตั้งโต๊ะทำงานนะครับเอาไว้เป่าหน้าเป่าอะไรเป่าตัวนะครับ ไม่ต้องใหญ่มากแบบพกพามินิครับแอร์เคลื่อนที่ นี่นะครับอุณหภูมิลมที่ออกมา ลดลงเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นแบบแอร์เลยนะครับ นี่ ดูภายใน นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับนี่พัดลมเป่าผ่านซิงค์ตัวนี้ซิงค์ทำความเย็นตัวนี้อย่างเดียวนะครับ ท่านใดจะทำหรือจะเอาไปดัดแปลงนะครับเพิ่มเติมก็ได้เพิ่มเติมตัวทำความเย็นเพิ่มได้นะครับจะหลายแผ่นก็ได้พัดลมให้เป็นตัวใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับก็ทำให้มันแรงขึ้นนะครับ หรือใครจะดัดแปลงอย่างที่บอกระบายความร้อนได้หลายแบบนะครับทั้งแบบน้ำแบบลมแบบยังไงก็ได้ให้มันระบายความร้อนยิ่งระบายความร้อนดีนะครับแผ่นทำความเย็นก็ยิ่งจะเย็นนะครับ นี่นะครับ ลองไปดัดแปลงกันดูครับหน้าร้อนแบบนี้นะครับ สำหรับต้นครับตัวนี้นี่นะครับตัวละ100 กว่าบาทครับตีไป250แล้วมีค่ารถนะครับที่ไปก็นิดหน่อยตีไป250ถึง300ครับพัดลมตัวนี้ถ้าผมซื้อก็อยู่มันตัวละ20 บาทแต่นี่ผมเป็นของเก่าหามาได้ครับและปั๊มตัวเล็กผมอยู่ที่50 บาทครับท่ออันนี้ก็เป็นของเหลือใช้นะครับภายในบ้าน นี่นะครับก็ต้นทุนเนี่ยหลักร้อยนะครับ สร้างความเย็นได้ครับตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานครับไว้เป่าหน้าคลายร้อนกัน สบายๆเลยหรือเราทำเป็นตู้ใหญ่ครับสร้างแผ่นทำความเย็นให้มันเยอะกว่านี้ครับหลายๆแผ่นหน่อย ก็สามารถทำเป็นตู้ใหญ่และลมแรงขึ้นพัดลมสัก 2-3 ตัวครับให้มันแรงออกมาอีกหน่อย นี่นะครับแรงเลย สำหรับคลิปนี้นะครับต้องลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ